จากที่พักกันไป สอง วันนะคะ คณะนักวิ่งโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนำโดยคุณตูนบอดี้สแลมก็ต้องเร่งทำระยะทางค่ะ ถ้าผู้สังเกตเนี่ยจะพบว่าออกกันตั้งแต่ตีสองเลยนะคะคุณผู้ชมคะ เพื่อที่จะทำระยะทางในแต่ละวันให้ได้ หกสิบ กิโลเมตรค่ะ หลังจากที่นายอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมต้องหยุดวิ่งไป สอง วันเนื่องจากมีอาการไข้ขึ้นสูงจากความร้อนสะสม วันนี้ตูนบอดี้สแลมพร้อมกับคณะนักวิ่งโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ เริ่มออกวิ่งจากหมวดทางหลวงชัยนาทตำบลธรรมมูล อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทตั้งแต่ สองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ โดยตลอดเส้นทางมีประชาชนมารอต้อนรับให้กำลังใจและร่วมบริจาคเงิน และมอบสิ่งของให้กับคุณตูนและคณะนักวิ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยตลอดการวิ่งของคุณตูนนั้นมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า รวมไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ทั่วประเทศ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาคอยดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดค่ะ ขณะที่พลตรีสุพจน์บูรณจารีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านทหารบกมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด นำคณะมารอต้อนรับคุณตูนและคณะนักวิ่งในโครงการนี้เช่นเดียวกันนะคะ ที่หน้ามณฑลทหารบก ที่ สามสิบเอ็ด ค่ายจิรประวัตินครสวรรค์เพื่อที่จะมอบมังกรที่ทำมาจากธนบัตรจำนวนกว่า หนึ่งแสน บาทร่วมสมทบโครงการนี้รวมถึงมีตัวแทนหน่วยงานต่างๆและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่มา บริจาคเงินสมทบในโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยนะคะ โดยยอดเงินบริเวณที่วิ่งผ่านจังหวัดนครสวรรค์นั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาท เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อรวมตอนนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะ ทะลุขึ้นไป เจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านบาทแล้วนะคะสำหรับวันนี้คณะนักวิ่งในโครงการ เก้า คนละ เก้า ก็ต้องวิ่งเป็นระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าขณะนี้การวิ่งล่าช้ากว่าที่กำหนดไว้ จึงต้องเพิ่มระยะทางการวิ่งในต่อวันให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะไปถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ใกล้เคียงกับวันและเวลาที่กำหนดให้ได้มากที่สุดค่ะ
ตรวจสอบสภาพ